อย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่ง กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์กันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ ก็ตะกี้ที่ขับรถจากโรงแรมมาขอบคุณB2ด้วยนะคะโรงแรมตอนนี้เราอยู่ที่ข้าวมันไก่เจ๊อ้วนอุ๊ยหลายคนบอก
สาขา 3
ทำไมมันแปลกๆแหวกแหวกแนวแนว อยู่สาขา3แล้วเนาะกิจการเจริญเติบโต ก็เดี๋ยวไปดูกันค่ะว่า
หิวแล้วอ่ะเร็วๆพูดเร็วๆ
มีเมนูอะไรบ้าง
เออหิว
อ่ะไปไปไป
สวัสดีค่ะข้าวมันไก่เจ๊อ้วนสาขา3ค่ะ
เปิดมาแล้วกี่ปีคะคุณแม่
36 ปีค่ะ สาขา1อยู่ถนนพหลโยธินซอย 32/1 ค่ะ สาขา2อยู่รามอินทรา109ค่ะ เริ่มแรกก็เราก็ขายแค่วันละ3ตัวเป็นรถเข็นธรรมดา
ที่ขยายสาขาได้ถึง3สาขาขนาดนี้แสดงว่าที่ร้านต้องมีจุดเด่น
ค่ะ ก็มุมานะอดทนตั้งใจแล้วก็สู้มาจนถึงตอนนี้ค่ะ น้ำจิ้มก็ลองผิดลองถูกมาประมาณสัก5 ปีเต็มๆถึงได้ล็อกสูตรไว้เป็นของตัวเอง จนมายันทุกวันนี้ที่ลูกค้าให้การตอบรับต่อเนื่องมาตลอดเนี่ยค่ะ
และเมนูแนะนำสำหรับข้าวมันไก่เจ๊อ้วนที่แบบทุกคนมาแล้วแบบอยากให้สั่งให้ลองชิมคืออะไรคะ
ข้าวมันไก่ซุปเปอร์ค่ะที่จะเป็นจาน
ก็คือที่เป็นทั้งไก่ทอดไก่ต้มแล้วก็เครื่องใน
แล้วก็เครื่องในอันนี้เป็นที่ยอมรับของช่วงนั้นจนนักศึกษาเยอะวัยรุ่นเยอะ
อืม
วัยรุ่นตั้งชื่อให้เป็นข้าวมันไก่ซุปเปอร์ก็เลยเป็นซุปเปอร์มาตลอดเนี่ยค่ะ
อ๋อ น้องๆตั้งให้
ใช่ค่ะ
และอย่างเนี้ยเปิดมาแบบสามสาขาคุณแม่แล้วจากที่เคยบอกว่าวันแรกขายได้แบบตัวครึ่งตัวกว่า
ค่ะ
มีของขลังของบูชาหรืออะไรอย่างนี้ไหมคะที่แบบทำให้แบบขยายมาถึงสามสาขาจากวันแรกอะค่ะ
ของขลังของ ที่ร้านก็คือจะเป็นตัวพี่อ้วนเอง เป็นคนที่อดทนแล้วก็สู้ยอมสู้ยอมอดทนเพื่อจะเอาชนะให้ได้ แล้วก็มันก็ผ่านประสบการณ์อะไรหลายๆอย่าง ก็ล้มลุกคลุกคลานมา5 ปีอะค่ะถึงได้ยืนอยู่ได้ยันทุกวันนี้ข้าวมันไก่เจ๊อ้วนมาอยู่ที่69คาเฟ่ซึ่งเป็นร้านอาหารจานเดียวของลูกชาย นะคะแล้วก็มีเมนูที่ลูกค้าชื่นชอบมากหลายเมนูอย่างเช่น ข้าวคลุกถั่วนะคะ ข้าวกุ้ง คั่วพริกเกลือข้าวไข่ข้น กุ้งค่ะแล้วก็ยังมีอีกเยอะหลายอย่างค่ะ
สามนี้
สาขา3อยู่ถนนเลียบด่วนรามอินทราตรงข้ามกับร้านโรงเบียร์เยอรมันค่ะ
ขอบคุณคุณแม่นะคะคุณแม่เจ๊อ้วนของเรานะคะสำหรับข้าวมันไก่อร่อยอร่อยสาขาสามอะขอบคุณนะคะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ที่สำคัญนะคะเรามีผลิตภัณฑ์ดีๆค่ะเป็นชุดมือค่ะเพื่อสุขภาพเป็นผักผลไม้อบกรอบ
เพื่อสุขภาพ
ค่ะ
นะคะแล้วก็ทุเรียนหมอนทองอบกรอบค่ะ
ไรมันฟรุตค่ะ
ย่าให้คุณแม่ไปทานด้วยนะคะ
ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณค่
ฝา
นะคะ
ะ
กร้านด้วยนะ
แล้วก็ยังมี car care ที่รองรับ ผู้มาใช้บริการนะคะ ทาง car care ของเรานะคะก็จะมีมาตรการนะคะมาตรการโควิดคือฉีดพ่นรถที่เข้ามาใช้บริการทุกคันนะคะรวมถึงถ้าลูกค้าต้องการนั่งรอแล้วก็จะมีโซน indoor และ outdoor สามารถสั่งกาแฟเครื่องดื่มแล้วก็อาหารตามสั่งได้ค่ะตอนรอรถนะคะลูกค้าที่สนใจอยากจะโทรมาสอบถามหรือว่าโทรมา booking ร้าน booking โต๊ะนะคะก็โทรเข้ามาได้เลยนะคะ 0616695151 หรือว่าใครอยากจะเข้าไปดูทางเพจร้านก็เข้าไปได้นะคะ @cafe69 ค่ะ
ใน Facebook ได้เลยนะคะ ดังนั้นวันนี้ต้องขอบคุณคุณดิบมากเลยนะคะ ก่อนที่จะกลับกันนะคะคุณก็มีทุเรียนอบกรอบหมอนทองนะคะ นี่ค่ะเพชรผลมอบให้คุณดิบไปด้วยขอบคุณนะคะ
ขอบคุณมากค่ะ
สำหรับสถานที่อ๋อสบายมากเลยค่ะเย็นชื่นใจ <laughs> แล้วก็น้ำด้วยเนาะได้ดื่มน้ำชื่นใจจริงขอบคุณมากนะคะ
ค่ะขอบคุณมากค่ะ
อ่ะแวะกันมาค่ะนะคะเราก็มาสู่ของหวานใช่ไหมคะแอม่ตอนนี้เราอยู่กันที่วัด
ใช พญาสุเรนค่ะ
ใช่ตรงเขาเรียกว่าแถวแถว
รามอินทรา109
แล้วเขาบอกที่นี่มีของขึ้นชื่อ
นั่นก็คือ
บัวลอยเจ้าเพื่อนย่า
ใช่ร้านนี้ ร้านนี้ร้านเด็ดร้านดัง
ดังไม่ดังไม่รู้แต่ว่าออกหลายช่องแล้วนะคะ
ครูแดงนะคะบัวลอยกะทิสดมะพร้าวอ่อนค่ะ ไม่อร่อยไม่ต้องจ่ายตังค์เรามีขายอยู่ที่ตลาดน้ำวัดพญาสุเรนแต่ตอนนี้ตลาดน้ำยังไม่เปิดนะคะ เราก็ออกมาขายทางด้านหน้า แล้วก็มีอีกสาขาหนึ่งคือตลาดนัดหัวมุม ขายตอนเย็น แต่นี่ขายตอนกลางวัน นะคะ ไม่อร่อยไม่ต้องจ่ายตังค์นะคะ
กี่โมงถึงกี่โมง
ตั้งแต่8:30จนกระทั่งถึง5:30ค่ะ ขายทุกวันค่ะ แล้วก็ถ้าเสาร์อาทิตย์ถ้าเกิดตลาดน้ำเปิดเราก็เข้าไปขายข้างในด้วย ข้างนอกเราขายแต่ของแห้งแล้วถ้าลูกค้าสั่งก็ไปเอาให้ ราคานะคะ ใส่ไข่35ไม่ใส่ไข่30ค่ะ
จอดรถตรง เดินทะลุมาเลย จะมี 7ลองซะหน่อยนะ ลองซะหน่อย เดี๋ยวไปเลย25ป่ะล่ะ18อ่ะ คำอวยพรได้ไปแล้วค่ะก็ตอนนี้อยู่ที่วัดพระยาสุเรนทร์ใช่ไหมรามอินทรา109เนาะที่นี่เขาบอกว่าเด่นดังเรื่องหลวงปู่ทวด
องค์ที่โต
แคล้วคลาด องค์โตที่สุด
ใช่
ในย่านนี้จัดจ้านสุดในย่านนี้ นะคะก็แคล้วคลาดอุบัติภัย
โชคลาภเงินทองแล้วก็ขอสิ่งใดก็ส่วนใหญ่ท่านจะประทานพรให้แหละ
โอเคก็ไปค่ะไปไหว้กันแล้วเดี๋ยวขอโชคลาภดีกว่า คนเยอะวันนี้คนเยอะแดดร้อนมาก
ร้อน
เมื่อมาถึงแล้วนะคะ แน่นอนค่ะปังคุงและก็แอมก็ต้องร่วมบุญนะคะ โดยการทำบุญสีนะคะ เพื่อที่จะไว้สำหรับทาโบสถ์นะคะ ทั้งนี้หลวงพ่อได้ให้ศีลให้พรนะคะ แนะนำให้เราสู้กับโรคภัยไข้เจ็บ แล้วก็สู้กับปัจจุบันในภาวะเศรษฐกิจ หลวงพ่อท่านบอกมาคำหนึ่งค่ะว่าเราต้องมีสตินะคะ สติจะสู้ได้กับทุกๆอย่างเลย แล้วหลวงพ่อก็ มอบสายศีลนะคะ ให้ศีลให้พร เอาละค่ะ ได้เวลาแล้วค่ะ แห่งความโชคลาภวาสนาร่ำรวยของเรา ที่บริเวณหลวงปู่ทวดนะคะรอบๆก็จะมีเรือนะคะ น่าจะเป็นเรือตะเคียนแหละ ปังคุงก็ไม่ทราบเหมือนกัน สอบถามใครก็ไม่มีใครรู้เลยอ้าวไปค่ะไปขอเลขกัน
ทำให้แม่ดู ก็เป็นเขาเรียกว่าอะไรนะปังคุงเห็นต้นไม้ไม่ได้เห็นเรือไม่ได้
เป็นต้อง
เป็นต้องถู เขาจะบอกต้องเข้าแล้วมั้ง EP เนี้ยอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันค่ะว่าจะได้เลขอะไร เฮงๆรวยๆค่ะ Insert ค่ะ insert พูดคำว่า insert ทีไรคิดถึงแม่ลีนะจังทุกทีเลย อ่ะเอาขึ้นไหม เอาขึ้นนะ แต่ตอนนี้ร้อนละมือร้อนละมือเริ่มร้อน เฮ้ยเหมือนทะเบียนรถพี่เลยอ่ะ
เห็นตรงนี้ด้วย
แอมใช่ไหม1 2 3อันนี้มันเหมือน8ก็เป็นไปได้แล้วก็อันนี้ด้วยอ่ะมี3ตัวแต่ตัวเลขอะไร
อืม อืม
ผ่านกล้องเลขอะไรคะ เฮ้ยแอมเริ่มเห็นชัดแล้วเนี่ย นี่ค่ะนี่ค่ะนี่
ใช่ เขาเห็นแบบเมื่อกี้แบบ
จะเป่านะคะเป่าไม่ได้ใส่เฟซชิลอยู่เรือลำนี้ ลำใหญ่มาก
ใช่ลำใหญ่ลำโต
ลำเป็นเรือบัตเตอร์เลยนะคะอ่ะได้จุดตรงนี้แล้วค่ะพี่เจบอกอยู่ตรงนี้ดีกว่า เฮงเฮงรวยรวยนี่ ปังคุงถูทีโยกทั้งเรือนะคะ
ใช่ต้องประคองไว้อะ
ต้องประคองเรือไว้เอ้า ปัง
โอ๊ย แล้วจะไปดูยังไง
ต้องมุดไปดูอ่ะ เลขเดียวกัน
อืม
นะเห็นแล้วยัง เลขเดียวกัน ค่ะมาสู่กรรมวิธีแบบฉบับปังคุง หาหินไม่เจอนะคะก็เป็น ไม้ตัวเลข เดี๋ยวปังคุงหลับตา เขียนเอา ง่ายๆ อ่ะแรกๆค่ะ อ่ะ3 3กับ8เลขเดียวกันนะคะ ต่อไปเผื่อเบิ้ล อ่ะ9 9กับ6เลขเดียวกัน อ่ะสุดท้ายค่ะ จริงต้องไปหาหินและหินต้องอยู่ในรถแน่ๆเลยอ่ะ อ่ะ8ใช่ไหม8กับ3เลขเดียวกันอุ้ยไม่ยากเลยคราวนี้ เอาละค่ะเดี๋ยวเราไปดูกันต่อค่ะว่าเราจะหาโชคลาภให้เพื่อนๆยังไงเอาละค่ะ ก็ไม่หาหินมันโอ้ยหิน <laughs> อยู่ในรถนะคะก็นี่0 ถึง 9ดูสิคะว่าเราจะได้เลขอะไรอ่ะเริ่มเลย เมื่อกี้เราได้เลขอะไรนะ
398
3อ่ะ เลขแรกค่ะ4ตายละ จะครบ6ตัวหรือเปล่า <laughs> ใส่เข้าไปแบบนั้น อะไรต่อไป 5
โอ๊ยแต่ห้าคือเลขเดียวกับแม่ตะเคียนนะ
ต่อไปค่ะ1โอ้ย
ไม่ซ้ำ
3 5 1
สี่
เอา4 5 1กานุน3 9 8ก็5ตัวเลขวันนี้งวดนี้5ตัวต้องเข้าแล้วแหละต้องเข้าสักตัวหนึ่งเพราะว่า3กับ8เลขเดียวกันใช่ไหม ก็สรุปแล้วก็คือจะมีเลข3เลข9เลข
สี่ห้าหนึ่ง
4 5 1เนาะโอเคก็แล้วแต่ทุกคนจะโชคดีหรือเปล่านะคะนี้งวดวันที่16
ใช่16 ตุลาคม
ตุลาคม 2564นะคะก็ไปเลือกเลขที่ชอบละกันนะคะก็ติดตามปากไม่แดงไม่มีแรงไปค่ะ Facebook YouTube Twitter นะคะภาษาไทยเลยปากไม่แดงไม่มีแรงไป ยกเว้นแต่ Twitter Instagram แล้วก็ TikTok นะคะจะเป็นภาษาอังกฤษ PAKMAIDAENG 5 5 3 ตัวสำหรับ TikTok แล้วก็ Twitter ส่วน Instagram จะเป็น 5 4 ตัวค่ะอ่ะ วันนี้สนุก
เหนื่อยมาก อิ่มบุญมากวันนี้ได้แบบ
อิ่มหมด
อิ่มท้อง อิ่มบุญ ครบเลย
แล้วก็ขอบคุณสถานที่สวยๆในการจบ EP นะคะที่บ้าน
ร้านทิปคอฟฟี่ค่ะ
ใช่ค่ะตบมือ ร้านทิฟเบอร์อะไรคะ099 369 4242รับออกงานทั่วราชอาณาจักรนะคะโทรมาได้เลยเดี๋ยวขึ้นเบอร์ไว้ให้ค่ะอ่ะติดตาม
ใช่ค่ะ ไป
ไปหาอะไรดื่มให้มันชุ่มคอชุ่มใจที่ร้านเขาดีกว่าต้นไม้ขายนะตอบด้วย
ใครชอบต้นไหนก็เลือกมาเลยค่ะ
อ่ะยามันต้นนี้ไปอ่ะแล้ว
593อะไรนะคะ
8 9 8 9 3
593กับ993
เมื่อกี้อะไรนะ3 9 3 9